ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอธิชาติกิตพันธ์หรือดรหนุ่ม HIGH เท็น ผมเป็นโค้ชที่เชี่ยวชาญเรื่องการพัฒนาความสุขและความสำเร็จของตัวบุคคลและก็องค์กรครับ วันนี้มีคำถามหลายคนที่มาถามผมเยอะมากๆว่า ไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร ตัวเองเหมาะกับอาชีพอะไร พรสวรรค์ของตัวเองคืออะไร หลายคนบอกว่าพยายามค้นหาใช้เวลาทั้งชีวิตในการค้นหาตัวเอง จะดีไหมครับ วันนี้ถ้าเรามีเทคนิคที่จะทำให้ท่านรู้จักตัวตนของท่านเองอย่างรวดเร็ว คำตอบเรามีเทคโนโลยีนี้แล้วครับ เทคโนโลยีนี้นะครับไม่ต้องไปทำแบบประเมิน หรือไปนั่งวิเคราะห์อะไรกันมากมายครับ เพียงแต่ท่านนะครับ ให้สแกนลายนิ้วมือไม่กี่นาทีนะครับ ท่านก็สามารถรู้ได้เลยว่าสภาพท่านเป็นยังไง วันนี้ครับลายนิ้วมือทั้งสิบนิ้วของท่านบริเวณปลายนิ้ว จะบ่งบอกถึงตัวตนของท่าน และก็จะไม่เหมือนกับการดูลายมือนะครับ เพราะว่าลายนิ้วของท่านเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต กระบวนการนี้นะครับเรามีการศึกษาวิจัยกันมาอย่างยาวนานเป็นระดับร้อยปีเลย แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์นักศิลปวิทยาที่มาศึกษาด้านนี้ด้วย แล้วก็มี paper อะไรต่างๆออกมา และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าเรามีการสแกนลายนิ้วเนี่ยสามสิบล้านลายนิ้ว แล้วก็เอามาผนวกนะครับออกมาเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า FineU โดยสถาบัน HIGH เท็น ถ้าสแกนแล้วท่านจะเจออะไรบ้างครับ ท่านจะได้เล่ม report ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่คือ เป็นเล่มรายงานที่มีชื่อท่านอยู่ด้านล่าง และบอกว่าท่านเป็นคนยังไง นิสัยยังไง พัฒนาอะไรบ้าง ผมจะพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับ เมื่อท่านสแกนเสร็จแล้ว ท่านก็จะเห็น report หรือเล่มรายงานออกมาแบบนี้ แล้วก็ท่านจะรู้เลยครับว่านิสัยของท่านเป็นคนประเภทไหน ท่านมีความสุขเพราะอะไรในชีวิต ท่านมีความทุกข์เพราะอะไร ท่านก็สามารถจัดการตรงนี้ได้มากขึ้นทำให้ท่านมีความสุขในชีวิตมากขึ้น ทุกคนเข้าใจท่านมากขึ้น และท่านเข้าใจตัวเองด้วย ที่สำคัญนะครับ ท่านก็จะเรียนรู้วิธีเรื่องของอาการเรียนรู้ทำไงให้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ อย่างรวดเร็วประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเรียน แล้วก็การให้กำลังใจครับ ถ้ามีคนให้กำลังใจท่านแบบไหนที่จะเป็นการให้กำลังใจที่ดีที่สุดท่านก็จะได้รู้ ให้กำลังใจตัวเองก็ได้เหมือนกัน และแน่นอนครับ ท่านจะรู้เรื่องความฉลาดของท่าน ห้า ด้าน ไอ คิว อี คิว และอื่นๆ ท่านจะรู้วิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง และวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของสภาพ สิบ ด้าน ซึ่งอันเนี้ยบ่งบอกเลยว่าท่านเก่งอะไร ท่านมีความสามารถในเรื่องของผู้นำขนาดไหน การสื่อสารครับ จินตนาการ การฟัง การอ่าน การสังเกต หรือแม้แต่กระทั่งสุนทรียสีสัน สุนทรียดนตรีนะครับ การเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ ท่านจะรู้หมดเลยครับ แล้วเอาไปวางแผน เช่น การเล่นกีฬาครับ เล่นประเภทไหนดี การเล่นเครื่องดนตรี เล่นเล่นชนิดไหนที่ท่านจะประสบความสำเร็จง่าย และการเรียนภาษาต่างประเทศเป็นต้นนะครับ แน่นอนใช้ในเรื่องการทำงาน การจัดการ การวางคนในองค์กร วันนี้ครับ เรายังมีเรื่องของพัฒนาด้านไหนเร็วช้าจะประสบความสำเร็จง่ายกว่ากัน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของอาชีพ อาชีพอะไรที่เหมาะกับท่าน หรือว่าลูกหลานของท่าน วันนี้ครับคำตอบของเรานะครับ เรื่องของฝ่ายอยู่ เรามีบริการในเรื่องส่วนบุคคลนะครับ ที่ท่านจะพัฒนาตัวเองให้ยอดเยี่ยมประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งเรื่องของการงานความสัมพันธ์ การใช้ชีวิต แล้วก็ยังมีเรื่องของลูกหลานของท่านนะครับที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ บริการที่สองครับก็จะเป็นเรื่องของสถานศึกษาทำให้นะครับสถานศึกษานี้เข้าใจเด็กในแต่ละห้องเรียนในแต่ละรายบุคคลที่มาพัฒนาเด็กให้สุดยอด และประการที่สามครับจะเป็นเรื่องขององค์กรก็เป็นองค์กรของรัฐแล้วก็เอกชน บางบริษัทนะครับก็มีการสแกนลายนิ้วมือทั้งองค์กรทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง นี่คือบริการของเราครับ Find U สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของเรา แล้วก็ถ้าใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเราเข้ามาได้ในการใช้บริการต่างๆ ขอให้ท่านค้นพบพรสวรรค์หรือ talent ของตัวเองกันทุกคนครับ